สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องกรอบโปรไฟล์นะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้สมมุติว่าการสุ่มจนได้ skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด กี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับโอเคนะครับเรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับอ่าสมมติคุณเปิดไป สิบเก้า คูปองเนี่ยมันจะสุ่มทุกคนว่าคุณจะได้ สอง อัน สาม อัน สี่ อันหรือว่าได้กรอบโปรไฟล์ระหว่างการสุ่มนะครับแต่ว่านะครับคุณสุ่มไป สิบเก้า คูปองคือคุณคุณการันตีแล้วนะแล้วว่าได้ หนึ่ง อันนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเราต้องมาดูนะครับว่าเราต้องใช้ทั้งหมดกี่อันแรกนะครับไปที่ร้านค้าหลังจากนั้นไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าแต่ละกรอบโปรไฟล์ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็นแรกนั่นเองนะครับฉะนั้นเราคิดแบบทื่อๆได้เลยทุกคนก็คือเอา สิบห้า ไปคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะได้กับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คูปองต่อ หนึ่ง กรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับถ้าถามว่าพี่ครับแล้วถ้าเนี่ยเติมร้านเกมอ่ะเติมเท่าไหร่ครับพี่นะครับถ้าที่อื่นเนี่ยผมบอกนะครับว่าถ้าคิดแบบราคาที่ถูกสุดในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ คูปองเอ้ย สอง สองพันสองร้อยสามสิบ บาทได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คูปองนะครับแต่ว่าสมมุติคุณเติมกับผม นะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยคุณพิมพ์มาว่ากรอบโปรไฟล์แล้วกันนะผมจะได้รู้นะครับก็คือจะเหลือ สองพันสองร้อย บาทนะครับถ้าถามว่า พี่ครับถ้าพี่เติมเนี่ย พี่ได้กำไรเหรอครับได้ครับผมแต่ได้น้อยมากเลยได้ทีละสิบบาทยี่สิบบาทเองนะ แล้วฉะนั้นใครไม่เชื่อนะครับลองไปเทียบเทียบดูกันได้นะว่า สองพันแปดร้อยห้าสิบ คูปองเนี่ย มันต้องเติมกี่บาทเออผู้คนจะได้รู้นะแต่ว่าที่ผมคิดไปเนี่ย rate พื้นฐานเนี่ยที่ไปดูมานะ rate ที่ถูกที่สุดในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คูปองแต่ว่าถ้าคุณเติมกับผมตอนเนี้ย ผมโอ้ยแมวแมวแมวเอาแล้วแมวแมวแมวแต่คุณเติมกับผมตอนนี้นะครับคุณเอาไปเลยครับ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น ขอค่าเติมแค่สิบบาทยี่สิบบาทพอขอค่าอาหารแมวให้กิติคุงใช่ไหมลูก พ่อไม่โกงแน่นอนนะครับสรุป ก็คือประมาณนี้ทุกคนนะครับแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะบางทีคุณอาจจะไม่ต้องที่จะแบบ เสียหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบ คูปองก็ได้บางทีคุณโชคดีนะครับคุณสุ่มทีเนี่ยคุณได้โทเค็นทีละสองอันสามอันหรือว่าได้กรอบโปรไฟล์ระหว่างการสุ่มก็จะถูกไปกว่านี้นั่นเองนะครับถ้าถามว่าถ้าถามว่าอีกแล้วนะครับกรอบโปรไฟล์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคุณก็กดเข้ามาด้านบนได้เลยนะมันจะมีเอ่อ มันจะมีแอนิเมชันให้ดูอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นแอนิเมชันเนาะคุณก็เลือกนะครับว่าคุณจะเอาอันไหนนะครับแต่ถ้าให้แนะนำนะก็จะมีกรอบโปรไฟล์ของเฮเลนกรอบโปรไฟล์ Valor Pass ซีซั่นเจ็ดนะครับตามนี้แหละอ่าเมเปิลมินิมินิเทียเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยไอ้นี่นะผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับใครได้ไหนก็ไปลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ถูกๆก็เติมกับผมได้แต่สำหรับใครรู้สึกว่าเติมกับพี่อ่ะแม่งเหมือนจะโกงว่ะหรือว่าแบบรู้สึกว่าแพงไปนะครับคุณก็ไปเติมที่อื่นก็ได้นี่ไม่ว่ากันนะบางคนนะว่าสบายใจตังเยอะขนาดนี้โอนให้พี่เดี๋ยวพี่บิดทำไงนะครับอะไรแบบนี้ถ้าคุณไม่เชื่อใจผมไม่เป็นไรนะเราไม่บังคับกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะ test test ดูสัก ทีละร้อยสองร้อยว่าผมเติมจริงหรือเปล่าก็สามารถที่จะไป test ดูได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับจริงๆหน้าโปรไฟล์ผมมีเครดิตนะ เติมเองกับมือถ้าอยากสนับสนุนผมนะครับแต่ว่าผมก็ขายความจริงใจให้ผมบอกกันนะว่าผมได้กำไรแค่สิบบาทยี่สิบบาทที่อื่นเขาเอาห้าสิบนี่โอ้โหโปรโมชั่นเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ละกันนะครับพิมพ์ว่ากรอบโปรไฟล์คลิปอ่าลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับวันนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปด้วยนี่ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.